ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะยินดีต้อนรับมิวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับด็อกเตอร์ต้องเรียกด็อกเตอร์ว่าที่
โอ้ย ว่าทีแล้วกันครับ
ด็อกเตอร์นะฮะเพราะว่ามิวเนี่ยเขาเคยมาเยี่ยมเยียนรายการของเราแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้เคยเล่าให้เราฟังนะครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้เขากำลังทำปริญญาเอกอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นการช่วงรีวิวอยู่ครับผมเพราะว่าไอตัว
ครับ
paper ที่ต้องรีวิวมันเยอะมากเป็น 500เป็นพันอัน
อืม
ก็เลยต้องคอย
อืม
research อยู่เรื่อยๆครับผมแล้วก็มันจะมีอันที่ทำใหม่ๆมาเรื่อยๆด้วย
ครับ
ครับผมเลยต้องแบบคอย research ตลอด
อืมเราเป็นคนชอบเรียนเนาะ
ก็ ชอบอ่านหนังสือแล้วกันครับผม
ใช่ไหม เฮ้ยเก่งอ่ะคือแต่ว่าดูภายนอกเนี่ยดูไม่เหมือนคนที่แบบชอบเรียนเลย
<laughs> ใช่
ผมนี่ดิดูเหมือนคนชอบเรียนใส่แว่นอย่างเงี้ย
ผมนี่เคย
<laughs> ผมไม่ชอบเลย
ผมเคยโดนอาจารย์ด่าด้วยนะครับ
เออ ทำไมอะทำไม
ตอนป.ตรีเคยชี้หน้าด่าเลย
ทำไมอะ
มันหน้าอย่างเงี้ยเรียนไม่รอดหรอกนี่เลย
เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่สองแล้วคุณหน้าตาเหมือนเขามากเลย กับคนที่โดนปรามาสแบบนี้แล้วเขาก็ในที่สุดจบด็อกเตอร์
ครับ
นาวินต้า
อืม <laughs>
หน้าคล้ายๆกันด้วยนะคุณผู้ชมแล้วต้าเคยเล่าให้ผมฟังว่าแบบโดนอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบกลับมาอ่านหนังสือแล้วก็จบเอก
อืมครับ
โอเคเราจะมาพูดถึงเรื่องของการฉายเดี่ยวของมิวในครั้งนี้
ครับผม
นะครับมาพร้อมกับซิงเกิลแรกในชีวิตเลยนะคุณผู้ชมที่ออกมาในนามของมิว ศุภศิษฏ์สตูดิโอ
ครับ
ที่มาของคำว่ามิว ศุภศิษฏ์สตูดิโอนี่มันคืออะไร
คือผมเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ครับผมซึ่งเอาจริงๆสมัยนี้ผมรู้สึกว่าเราสามารถทำงานหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเองด้วยเช่น
ครับ อืม
production เราก็สามารถทำเองได้
ครับ
หรือว่าการหางานเราสามารถมี AR หรือว่ามีเอเจนซี่ส่วนตัวในการแบบ
ครับ
ในการช่วยเราได้รวมทั้ง PR ด้วยก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งค่ายส่วนตัวเลยเพราะว่าอย่างของต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่าสตูดิโอสำหรับนักแสดงที่มีค่ายส่วนตัวครับผม
ครับ
ก็คือเราก็เลยใช้คำนี้เป็น MewSuppasit สตูดิโอเลย แล้วก็ไปหาพี่ๆทีมงานมาช่วยในการดูแลเราทุกๆอย่างเลยครับ
ใช่ไหมอ่ะมาพูดถึงเพลงก่อนอ่ะบอกคุณผู้ชมอีกทีตรงนี้ครับว่าชื่อเพลงอะไรซิงเกิลของเรา
ครับผมก็ชื่อเพลงว่า Season of You ครับผมเพลงชื่อว่าทุกฤดูครับ
ครับ อันนี้คือทำมาเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือตอนช่วงโควิดครับผมก็รู้สึกว่า ได้อยู่กับตัวเองเยอะก็เลยแบบมันมีความฝันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำคือการเป็นนักร้อง
ครับ
ก็เลยคิดว่า แล้วช่วงนี้แบบคนแบบเครียดเยอะมากเลยมีปัญหานู่นนี่นั้นก็เลยอยากได้เพลง
ครับ
positive หนึ่งเพลง
อืม
ก็เลยแบบเอ้าเพลง positive นี่เพลงไหนที่คนจะเข้าถึงได้ง่ายสุดเราก็เลยนึกถึงเพลงบอกรัก
ครับ อื
ก็เลยอยากมีเพลงเพลงหนึ่งที่สมมติว่าถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งอ่ะเราจะอยากเอาเพลงเพลงนี้มอบให้เขา
ม นี่
ครับผมแล้วก็พอปรึกษากับพี่โปรดิวเซอร์ปรึกษากับพี่นักแต่งเพลงเป็นพี่เอก Season 5ครับผม
ครับ
ก็เขาก็บอกว่าให้ผมมาลองไปเขียนใส่กระดาษดู
อยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าคำ ใช่ว่าอยากจะพูดอะไรตอนที่เขียนอ่ะผมก็แบบเราจะเขียนให้ใครดีอะไรเงี้ยก็แบบ
แล้วเรานึกถึงใครตอนที่เราเขียน
ตอนที่เขียนก็แบบก็ พ่อแม่ดีไหมนะ
อืม
หรือว่า คนที่เราชอบก็ยังไม่ใช่กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมเขียนมาคือนึกถึงแฟนๆทุกคน แล้วก็เลยได้เขียนอันนี้มาให้พอส่งให้เขาปุ๊บเขาก็ทำเป็นเนื้อเพลงมากลายเป็นเพลงนี้
อืม
Season of You ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรนะฤดูอ่ะมันว่ากันด้วยเรื่องฤดูใช่ไหม
ใช่ ทุกฤดูครับผม
ทุกฤดู ทำไมเราถึงจับไปเปรียบเทียบกับความเป็นฤดู
คือ ตอนแรกเราก็ไอ้คำว่าทุกฤดูเนี่ยตอนแรกยังไม่โผล่มานะครับ
อ่ะ
ผมมาไปเขียนบรรยายถึงความรักที่ทุกคนแบบให้ผมมาอยากผมแบบให้กลับไปมันกลายเป็นว่า
ครับ
ความรักในเนื้อเพลงเนี้ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาตอนที่แบบ หน้าร้อนหน้าฝนอะไรพวกเนี้ยกลายเป็นว่าเลยเกิดคำว่าทุกฤดูขึ้นมาแล้วตอนแรกคำว่าทุกฤดูเป็นภาษาไทยแล้วก็แบบชื่อภาษาอังกฤษมันควรจะเป็นยังไงดีนะ
อ่าเข้าใจ
every season เหรอ
อืมมันก็เนอะเหมือนเป็ดย่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันก็ดู มันก็
Four Seasons อะไรอย่างเงี้ย
ดูไม่ใช่ใช่ไหม
เออมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วเราใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร
เป็น Season of You ครับผม
Season of You นะฮะโอเคก็แปลว่าทุกๆฤดูก็จะมีเธออยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ครับผม
นะแล้วมีความหมายอะไรแอบซ่อนอยู่ในมิวสิกวิดีโอหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือพี่เห็นกับตาเลยนะว่ามันมีแฟนๆที่เขามาชอบเราแล้วเขาก็คอมเมนต์เอาไว้แล้วมันเป็น top comment เลยเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นความรักของ Hades
ใช่ครับ
อะไรสักอย่างอะใช่ไหมแล้วทำไมมันไปโยงอันนั้นเราตั้งใจโยงป่ะหรือว่า
คือ <laughs> ขอเล่าแต่ตอนแรกเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ตอน คือตอน reference ครับผมที่ผมให้กับพี่เน็ตที่เป็นผู้กำกับกับทีมเขาเนี่ยผมบอกว่าพี่ผมอยากได้แบบ
ครับ
เหมือน MV Palette ของ IU คือเป็นสตูดิโอเปล่าๆเลยแล้วก็จะมีแบบเป็นตัวนักร้องเนี่ย
ครับ
คอยเล่าเรื่องต่างๆผ่านเขาคนเดียว
อืม
ขาวๆเลยก็บอกเขาอย่างนี้ไป แล้วแบบกลับมาอีกทีนึงปุ๊บมาเป็นธีมเทพมาเลย
เนอะมันก็ได้รู้ว่ามันแฟนตาซีอ่ะ
ใช่แฟนตาซีแบบไซไฟแฟนตาซีมากครับผมก็
มันแฟนตาซีมาก เออ
เหมือนที่เขาเสนอมาเพราะว่าจากที่เขาไปดูเพลงของเราแล้วไปฟังเพลงของเรามาเขาก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
อยากได้แบบเป็นธีมแบบธีมเทพหน่อยไหม
อืม
ให้มิวเป็นฮาเดสแล้วก็ไปเจอเทพสี่ฤดู
อืม
แล้วทำให้เราแบบ
อ๋อ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วถ้าดูใน MV เนี่ยก็จะมีเป็นคริสตัลโผล่มา
อ่ะ
พอเราไปแตะคริสตัลปุ๊บเราก็จะไปตามฤดูต่างๆก็จะได้เห็นว่าแบบเป็นสปริงแล้วเป็นยังไงเป็น
อืม
fall เป็น summer เป็น winter แล้วสุดท้ายแบบก็ตอนจบปุ๊บตอน winter คริสตัลโผล่มาอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่า
ครับ
acting ที่เห็นคือเป็นแบบคือเราเศร้าที่เราต้องกลับไปแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปอยู่ดี
อ่า แสดงว่าแฟนแฟนเพลงคนนั้นเขาก็ตีความเก่งเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เขาก็ดูจนแบบเออแล้วเขียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยพี่ไปอ่านแต่ว่าอ๋อมันเป็นเหตุผลที่สนับสนุนได้ว่าทำไมมันถึงเป็น top comment เพราะว่าคนมากดไลค์คอมเมนต์เขาเยอะแล้วเพราะว่าเขาตีความได้ถูกแล้วก็มันก็คงจะตรงใจกับคนหลายๆคน
ครับผม
นะฮะอ่ะแล้วเราส่วนตัวแล้วเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ชอบฤดูไหนมากที่สุดในตลอดทั้งปี
ถ้าของประเทศไทยนะครับ
ใช่
ชอบฤดูฝน
อ่า
ผมเป็นคนที่ชอบเสียงฝนกับชอบกลิ่นแบบกลิ่นดินอะไรพวกนี้ครับผม
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
รู้สึกว่าพอฟังแล้วแบบสบายมากเวลาแบบถ้าผมไปนอนต่างที่อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมจะชอบแบบเปิดเสียงฝนแล้วก็นอน
อืม
อืม
อ่ะโอเคไหนๆมาที่นี่แล้วเนี่ยนะอยากจะให้มิวเนี่ยช่วยโชว์เพลงนี้สักท่อนให้เราได้ฟังสดๆกันตรงนี้ได้ไหมครับ Season of You
อืมได้ครับผม
ครับ
เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบ คนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจ ว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
ตายนี่ละลายกันหมดอย่างนี้
<laughs>
แย่เลยนะฮะเอาละครับมาถึงเพลงนี้ที่ปล่อยออกมานะครับก็ทำให้ไม่เสียชื่อ
ครับผม
ที่มิวได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อ Twitter
ครับ
นี่เพราะว่าติดอันดับนะฮะแล้วก็แถมยังติดอันดับใน iTunes ด้วยเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
และแถมยอดวิวตอนนี้คุณผู้ชมก็กว่า3ล้านไปแล้วเรียบร้อยเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วเราอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาคอย
ครับ
support เราจากทั่วโลกเลยนะเพราะว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่เห็นละเยอะมากเลย
ใช่ครับ ก็อยากบอกแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆในทุกๆงานของผมเนี่ยทุกคนให้การสนับสนุนดีมากจริงๆครับไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ช่วยกันปั่นแท็กด้วยมาหน้างานด้วยสนับสนุนแบบเยอะมากๆเลยอยากขอบคุณจริงๆแล้วก็
ครับ ครับ อืม
อย่างที่บอกไปคือเพลงนี้เนี่ยถูกทำขึ้นเพื่อตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้ผมครับผม
นะฮะก็รับฟังกันได้ฟินกันได้จิ้นกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาถึงเรื่องของคู่จิ้นของเราบ้างน้องกราฟนะครับเขาบอกว่ายังไงบ้างตอนที่เขาได้ยินซิงเกิลนี้
<laughs> โอ้ MV เหมือนเกาหลีเลย
เหรอ
แล้วเขาก็เหมือนบอกว่าเพลงเพราะมากเลยครับ
ครับ
อืม
แล้วส่งให้เขาฟังเป็นคนแรกเลยป่ะ
ก็ส่งให้เขาฟังแล้วก็เขาก็หัดร้องอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ยังโบโบแบะแบะของเขาอยู่เหมือนกัน
<laughs> อ่าโอ้โอเคนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสอนกันเองทีหลังนะฮะแล้วเราเตรียมตัวยังไงฮะกับเพลงนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าห้องอัดหรืออะไรแบบนี้เรามีการได้ไปปรึกษาครูสอนร้องเพลงหรือว่ามีการแบบฟิตซ้อมอะไรยังไงบ้างไหม
มีครับผมเพราะว่าพอได้ demo มาปุ๊บก็ต้องให้คุณครูช่วยดูก่อน
ครับ
ว่าจาก demo เนี้ยเราสามารถมาร้องให้เป็นสไตล์เรายังไงบ้าง
ครับ
แล้วแบบก่อนอัดก็ต้องแบบซ้อมเยอะมากครับ
ครับ
ซ้อมซ้อมซ้อมไปเรื่อยๆจนเราได้แบบได้จังหวะการร้องได้สำเนียงของเรามา
อืมโอเคแล้วเรามีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ด้านอื่นๆอีกบ้างไหมครับที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึง
โอ้โห น่าจะเรียกว่าอยู่ในทุกส่วนเลยครับผมเพราะว่าตั้งแต่การวางคอนเซปต์อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วก็
อืม ใช่ เขียนใช่ไหมฮะ
ใช่เรื่องเนื้อเพลงด้วยแล้วก็พอเนื้อเพลงจบปุ๊บตอนอัด ปุ๊บเราต้องพออัดเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูเรื่องดนตรีครับผมว่า
ครับ
sound ที่มันมีอยู่แล้วกับเสียงที่ผมอัดไปมันเข้ากันมากแค่ไหนผมต้องก่อนไปทำงานทุกเช้าผมก็นั่งฟังพี่โปรดิวเซอร์เขาจะแก้มาให้ทุกวันว่าแบบเนี่ยดนตรีใหม่เป็นแบบนี้นะ
อืม
พี่แบบผมไม่อยากท่อนเนี้ยผมขอเปียโนเพิ่มได้ไหมท่อนนี้แบบกลองไม่เอาจังหวะนี้ได้ไหมขอแบบลองดูคอรัสว่าคอรัสมันหนักเบาแบบเป็นยังไงแบบพี่แบบผมขอแบบ ค่อยๆไล่มาแล้วกันหนึ่งสองแล้วค่อยแบบสาม hook อะไรเงี้ยก็นี่คือนั่ง final กันอยู่หลายรอบมากเลยครับกว่าจะได้ไอตัวเพลงนี้มาพอหลังจากได้เพลงนี้มาปุ๊บเราก็ไปหาทีมในการทำ production MV ให้เรา
ครับโอเคแล้วเรา plan ที่จะมีซิงเกิลถัดไปเลยไหมหรือว่าจะทิ้งช่วงนาน แฟนๆหวานใจเขาก็คงอยากจะรู้นะว่ามันจะยังไง
เอาจริงๆตอนนี้ก็ <laughs> ประชุม concept song มาเรียบร้อย
เริ่มแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
จะเป็นเพลงช้าหรืออะไรบอกได้ไหมฮะ
น่าจะเป็นเพลง medium ถึงเร็ว
มีเดียมเร็ว
ใช่ครับผม
อ่า
ก็น่าจะได้ติดตามกันช่วง quarter 4ปีนี้ครับ
อ
เพราะว่าก็เริ่มแล้วแล้วก็
ืม
ตอนนี้คือรอ demo จากพี่โปรดิวเซอร์อยู่
อื
ก็เรื่องคอนเซปต์เพลงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ม ครับอ่ะโอเคช่วงแรกของเราในวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็ได้ทำความรู้จักกับมิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะในฐานะของศิลปินเดี่ยวรวมถึงซิงเกิลแรกของเขาด้วยนะฮะไปพอหอมปากหอมคอแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตแวะพักสักครู่นะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับ 20 Facts about Mew นะครับอดใจรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ท่าที่เรานอนประจำถ้าตื่นมาแล้วเราสลับร่างได้นะครับ อยากจะสลับร่างกับใคร ทำไม
วันนี้โปเกมอนตัวโปรดของคุณมารวมกันอยู่ที่นี่ เพราะ True Point ใช้แลกของพรีเมียมโปเกมอนได้แล้ว เห็นแล้วอยากได้ แลกเลย แค่มี True Point คุณและเหล่าโปเก ความสุขมากมายพร้อมให้คุณแลกแล้ว ดาวน์โหลดแอป True ID ได้ที่ App Store และ Google Play ช็อปกับ True กับสินค้าเครือ CMG ลูกค้า True อัปเดตเทรนด์แฟชั่นให้จุใจ กับหลากหลายแบรนด์ดังจากเครือ CMG ลดสูงสุด 25%หรือใช้ 399 True Point แลกส่วนลด 100 บาท 1 กรกฎาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 ที่แอป True ID
กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 20 Facts about Mew นะฮะเราจะ มาถามแล้วมิวเนี่ยกติกาคือมิวต้องตอบเลยห้ามคิด
ได้ครับ
ได้ป่ะ
ได้ครับจะพยายามครับ
เอ้ยเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
เคยอยู่เหมือนกันครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะพอรับมือได้นะฮะ
ครับผม
เรามาเริ่มต้นคำถามแรกของเรากันเลยดีกว่านะฮะแนะนำตัวครับชื่อนามสกุลและชื่อเล่นครับ
ชื่อมิว ศุภศิษฏ์จงชีวิวัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อมิวครับผม
โอเคถ้าเกิดไม่ได้ชื่อมิวจะชื่ออะไร
ทำไมชื่อมิวจะชื่ออะไรชื่อนิวครับ
นิวโอเคนิสัยของเราเป็นยังไงครับ
นิสัยเป็นคนที่จริงจังครับผม จริงจังมากๆด้วย
แล้วอะไรที่เราคิดว่านิสัยของเราตรงนี้แปลกที่สุด
แปลกที่สุดน่าจะเรื่องรักษาความสะอาดครับผมเป็นคนที่แบบอนามัยมากแบบห่วงเตียงมากครับแต่ถ้าไม่อาบน้ำไม่แบบสะอาดจริงๆก็ไม่ให้จับเตียงเลย
สิ่งที่คนเขาชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเราคืออะไร
เข้าใจผิดเลยครับโอ้หลายหลายคนจะชอบคิดว่าผมเกเรครับ ชอบคิดว่าเป็นคนยิงๆอะไรเงี้ย
ครับซึ่งจริงๆแล้วอยากจะแก้ข่าวว่า
จริงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็จะบอกว่าให้มาทำความรู้จักกันก่อนครับผม
เอ้า <laughs> ครับ
จะรู้ว่าผมแบบน่ารักมากเลยครับ
อย่าเพิ่งตัดสินอะไรจากสิ่งที่เห็น
<laughs> ใช่ครับ
นะครับแล้วแผลเป็นในร่างกายของเราจุดไหนที่ทำให้เราจดจำที่สุดแล้วมันได้มาได้ยังไงแผลเป็นนั้น
เปลี่ยนอันแล้วกันเอานิด <laughs> มีอันแรกมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เปลี่ยนอันดีกว่า
อ่า อ่ะ
มีตรงขาครับผม เป็นแบบเหมือนเป็นรอยเป็นคัตเตอร์ทิ่ม
เฮ้ยแล้วใครทิมเราอะ
ทิ่มเอง
ทำไมอะ ทำไมอะ
<laughs> อันนี้ผมโง่มากอันนี้ผมโง่มากยอมรับ
ไหนเล่าหน่อย อืม
คือมันเป็นโปรเจกต์ฟิสิกส์ครับผม
ครับ
แล้วเหมือนเราจะทำแบบเป็นรางลูกแก้วส่งอาจารย์
อืม
แล้วไอ้ตอนที่ทำมันต้องกรีดสายยางแล้วคือไอ้ที่ลองกรีดอะเพื่อนใช้อยู่เรารีบเพราะว่าแบบตอนนั้นเหมือนประมาณทำ2-3 ทุ่มแล้วอะอยากกลับบ้านเลยรีบทำก็เลยเอาสายยางอะมาลองขาตัวเอง
อ๋อ
<laughs> แล้วก็กรีด
โอ้ยนึกภาพตามก็แบบ
แล้วคือมันเป็นสายยางครับ
มันก็ปลิ้นไง
มันก็บริดออกมาแล้วคลิ่มขาตัวเอง้
โอ ยอ่ะโอเคเรามาพูดถึงเรื่องของการศึกษาบ้างมิวเรียนที่ไหนมาบ้างตั้งแต่อนุบาลครับไล่มาเลยครับ
อนุบาลอยู่อนุบาลนิตาครับผม
ครับ
ปิดไปแล้วมั้งครับตอนนี้
ครับ
แล้วก็ อยู่โรงเรียนสาธิตเกษตร
ครับ
ป.1 ถึงม.6 เลยครับ แล้วก็อยู่มเกษตร เรียนวิศวะเกษตรครับผมตอนปตรีแล้วก็ปโทกับปเอกเรียนวิศวะจุฬาครับผม
โอเคชอบและไม่ชอบวิชาอะไรมากที่สุดมันต้องมี
เขียนวิชาพุทธศาสนา
จริงเหรอมันท่องไม่ได้ใช่ไหมมันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรใช่ไหมสวดมนต์
เขียนไม่ถูกด้วย
บาลีเข้าใจ
ผมเป็นคนที่แบบสะกดคำไม่ค่อยเก่ง
อืม ก็บาลีมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก
ใช่มีปัญหากับชื่อตัวเองด้วยตอนเด็ก
ทำไมอ่ะ
สะกดไม่ได้สุภสิทธิ์เขียนยากมากเลยครับ
จริงเหรอปกติแล้วคนเราจะสะกดชื่อตัวเองได้นะ
อืม มันแบบมันเป็นตัวที่ยากสำหรับเด็กตอนอนุบาลนะแบบสอสลาสระอุพอสำเภาสอสลาสระอิสบฤษีแล้วก็ตอปตักกะลัน
เคยขอให้พ่อแม่เปลี่ยนชื่อให้ไหม
ขอ
อยากได้ชื่ออะไรตอนนั้น
ไม่ได้ขอไม่ได้อยากไม่ได้อยากชื่ออะไรนะครับอยากให้มันง่ายๆเฉย
ให้เขียนง่ายๆ
ให้เขียนง่ายๆแต่ว่ามันเขาก็ไม่เปลี่ยนให้อะมันเขียนแต่เขียนยากอะ
โอเคแล้วชอบวิชาอะไรครับ
ชอบวิชาศิลปะครับผมกับดนตรี
อ่า อืมก็มาทางนี้ตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ใจอะมาทางนี้แต่ว่าไปเรียนวิศวะ
เรียนวิศวะ
งง โอเคเราพูดได้กี่ภาษาครับ
ภาษาไทยเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษนิดหน่อย
อืมแล้วอนาคตอยากจะพูดอะไรได้อีก
ก็อยากได้ อะไรก็ได้ครับเวลาไปแฟนมีตอยากคุยกับเขาได้
อ้าวแล้วเวลาเราเบื่องานอดิเรกของเราคือ
นอนครับ
นอน จริงเหรอ
เออครับ
นอนอย่างเดียวเลย
ก็มีดูพวกซีรีส์ดูหนัง
อ่า
เล่นกับชอปเปอร์อะไรเงี้ย
ชอปเปอร์คือ
ชอปเปอร์คือสุนัขผมเป็นพันธุ์ปอม
อ๋อชื่อชอปเปอร์ชื่อโหดจังเลยเป็นปอมเนี่ยนะ
ใช่ออกมาจากวันพีซครับเรื่องวันพีซ
อืม
เป็นการ์ตูน
โอเคเพลงที่ชอบฟังสูงสุดตลอดกาลคือเพลงอะไรที่ฟังได้แล้วรู้สึกไม่เบื่อเลย
ฟังได้แล้วรู้สึกไม่เบื่อเลย ตอนนี้เป็นเพลง Through the Night ครับผมของ IU
อืมโอเคอาชีพในฝันของเราครับ
อ๋อถ้าตอนเด็กอยากเป็นนักบินอวกาศ
เฮ้ยเหรอ
จริงๆเพราะว่าดูนี่แหละดู
เออ ทำไม
อาร์มาเกดดอน
อ๋อ
อยากเป็นนักบินอวกาศ
แล้วทำไมไม่เหมือนไม่อยากเป็นเหมือนแอโรสมิธบ้างอะ นักบินอวกาศเออหรืออยากเป็นบรูซวิลลิสอะไรเงี้ย อ่ะท่าที่เรานอนประจำ
นอนแบบกางแขนกางขา
กางแขนกางขา
แต่ว่าผม
ชุดที่เราใส่นอนประจำ
ชุดนอนเนี่ย
ใส่ไหม
ใส่ใส่ใส่
ใส่ใช่ไหม
ใส่แบบเป็นกางเกงขายาวแต่แบบเสื้อกล้ามเสื้อยืดเลยครับ
อ่าโอเคถ้าตื่นมาแล้วเราสลับร่างได้นะครับ อยากจะสลับร่างกับใคร
แล้วก็ชอปเปอร์
ทำไม ทำไมถึงอยากเป็นชอปเปอร์
ชอปเปอร์มันสบายครับ
มันไม่ต้องทำอะไร
ใช่ชอปเปอร์ กิจวัตรประจำวันนะครับผมคือปกติชอปเปอร์จะเป็นสุนัขที่ใส่เสื้อนอน
อืม
แล้วก็พอลงมาปุ๊บก็จะมีคนถอดเสื้อให้แล้วก็จะพาไปวิ่งที่สนามครับผมแล้วพอกลับมาจากสนามปุ๊บก็จะมีคนเช็ดตัวให้ แล้วก็มีคนป้อนข้าวให้แล้วก็นอนครับผม แล้วก็ตื่นมาไปฉี่รอบหนึ่งที่สนามครับผม แล้วก็มีคนเช็ดตัวให้แล้วก็ใส่เสื้อใหม่แล้วก็กินแล้วก็นอนครับผม
เออมันก็น่าสบายจริงๆนะ
สบายมากเลย
อ่ะโอเคมาพูดถึงสถานที่ที่เราอยากจะไปก่อนตายให้ได้ครับที่ไหน
โหอยากไปเยอะมากเลยอะแต่แบบ
เอาสักสามที่ก็ได้
อย่างอันแรกคือพีระมิดอยากไปดูพีระมิด
อืม
ทำให้ไปเรียนไปพีระมิดแล้วก็อยากไปขั้วโลกครับผม
เหนือหรือใต้หรือได้หมด
ขั้วโลกใต้มันไปได้ใช่ไหมไปได้
ไม่รู้ว่ะพี่ก็ไม่เคยไป
เป็นเหนือก่อนแล้วกัน safe safe <laughs> เป็นเหนือก่อน safe safe
พี่ไปได้ไกล <laughs> เอาเหนือไว้ก่อน อ่าโอเค
แล้วก็
นะที่ไหนอีก
อยากไป อยากลองไปป่าอเมซอนดูครับ
อืม ทำไมถึงชอบป่าอเมซอนนะ
ไม่รู้เคยดูเรื่องอนาคอนดาแล้วน่ากลัวดี เคยจำได้ตอนเด็กๆมีปลาทอง
อืม
แต่เลี้ยงแบบวันเดียวแล้วตายเลยอ่ะ
อืม
เพราะมาม่าแบบมาม่าเขาแต่งตู้เยอะไป
อ๋อ
แบบพวกต้นไม้แบบพลาสติกเต็มไปหมดเลย
อ่าอ่า
แล้วปลาก็เข้าไปติดที่พลาสติก
เอา
แล้วก็เลยแบบเลิกเลี้ยงปลาทองตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมา
ก็สงสารมัน
เพราะมีอายุยืนแค่หนึ่งวัน
อื
<laughs> แล้วก็เลยไม่น่าจะรอด
ม
แล้วก็มีสุนัขครับผมสุนัขมีหลายตัวมากแต่ถือว่าเป็นของป๊าป๊าแล้วกันถ้าของผมเอง ก็มีชอปเปอร์เนี่ยแหละครับ
อืมนะฮะโอเคส่วนตัวเชื่อเรื่องดวงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ค่อยเชื่อครับ
ไม่ค่อยเชื่อ
แต่ใส่สีตามวัน
อ่า
<laughs> แต่ใส่สีมงคล
กลัวผีไหม
กลัวครับโอ้ยตอนเด็กกลัวผีมากคือผมเป็นคนที่แบบไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่ผมจะชอบแบบ ชอบเห็นชอบได้ยินอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ้าว เอาไงงั้นแชร์ประสบการณ์หน่อยว่า อันไหนที่เราเคยเห็นแล้วได้ยินแล้วคิดว่าใช่อ่ะ
บางทีเราไม่รู้นะผมคือตอนเด็กๆอะครับ
อืม
ผมจะนอนห้องป๊าป๊ามาม้าแล้วก็จะนอนที่พื้นแล้วทีนี้เนี่ยก็จะชอบแบบเหมือนเห็นคนเดินตรงซอกประตู
เฮ้ย
จะมี
อ๋อหมายถึงว่าใต้ประตูมันจะมีช่อง
มันจะมีช่องอยู่เราเห็นแบบคนเดินอะไรเงี้ย
ใช่ไหมฮะ เออ
มันเป็นเห็นแบบเหมือนคนเดินแล้วก็แบบตอนนั้นเหมือน มีป๊าป๊าอยู่บ้าน เดินไปนอน
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรแต่ป๊าป๊ารู้สึก
เออป้าว่าไง
ป๊าป๊าก็แบบก็เริ่มหลอนๆลูกแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออเว้ย
แต่ผมก็เคยเจอน้องเป็นน้องสาวครับผม
ครับ
น้องคือน้องสาวแบบเหมือน ตื่นมาตอนกลางคืนไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบปวดฉี่เหมือนกันเลยตื่นมาอะไรไปห้องน้ำแล้วเจอน้องแบบรำไทยอยู่หน้าห้องน้ำรำแบบรำแบบรำ
เฮ้ยพูด ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกผมก็นึกว่าผีแหละแต่ไม่ใช่น้องเขาเหมือนซ้อมรำเยอะแล้วก็คงไปละเมออยู่หน้าห้องน้ำ
อ๋อละเมอไปรำ
ใช่ละเมอไปรำ
เออก็น่ากลัวนะ
ก็น่ากลัวตอนเด็กเราเลยฝังใจไงเพราะเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบนั้น
อ่ะคำพูดที่เราติดปากมากที่สุดครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอผมเป็นคนที่พูดชอบคำว่าก็แย่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แย่แล้วอะไรก็แย่แล้ว
ถ้าไปไม่ถึงก็แย่แล้วเป็นคำสร้อยเป็นอะไรแบบนั้น
แล้วก็แย่แล้ว มีคำสร้อย
นะฮะอ่ะโอเค มุมที่เราถ่ายรูปแล้วเรารู้สึกมั่นใจที่สุดคือมุมไหน
ผมชอบด้านนี้ตัวเอง
ด้านนี้
แต่เวลาถ่ายแบบเขาชอบให้ผมถ่ายด้านนี้ ก็ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวทางรายการของเราเนี่ยนะจะขอทั้งหมด3ช็อต
ครับ
3มุมเลยนะมุมละช็อตเราไม่ได้ให้ถ่ายแต่เฉพาะมุมที่มิวชอบเท่านั้นนะซึ่งภาพโพลารอยด์เนี่ยมันจะถูกส่งไปให้กับแฟนๆผู้โชคดี
ครับ อืม
ที่มาร่วมกิจกรรมกับรายการของเรานะแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามได้ทาง Twitter นะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายกันเลยนะ
Nothing really matters to me. As long as I got you, baby.
เราได้ภาพมาทั้งหมดนะฮะ3ภาพเท่านั้นไม่เชื่อถามมิวดูได้นะไม่มีเกินกว่านั้นเพราะมันเป็นจำนวนที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าจะมอบให้กับแฟนๆรายการที่โชคดีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับในช่วงท้ายนี้มิวฝากอะไรกับแฟนๆเชิญเลยครับผลงานช่องทางการติดตามหรือว่าอะไรที่เขาจะได้เห็นได้พบกันในอนาคตมีอะไรบ้างเชิญครับ
อืม ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Season of You นะครับผมหรือว่าเพลงทุกฤดูครับสามารถติดตามได้ทาง MewSuppasit Studio Channel ทาง YouTube ครับผมก็อย่างที่บอกไปคือเพลงนี้เนี่ยตั้งใจทำเพื่อมอบให้กับแฟนๆทุกๆคนเลยครับอยากจะขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความรักและให้การสนับสนุนผมมาตลอดครับผมแล้วก็ซิงเกิลต่อๆไปเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะรีบๆปล่อยมาเร็วๆนี้แหละครับผมฝากด้วยนะครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณมิวมากๆนะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ที่แวะมานะแล้วก็ซิงเกิลหน้าก็มาอีกนะ
ได้เลยครับ
มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ TrueInsiderWeekend และเราทั้งสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ